นะคะแต่ว่าป้องกันได้โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงการอยู่ที่แดดแรงมากๆ
ค่ะ
การออกไปออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือว่ากลางวันร้อนๆเนี่ยเดินออกนอกบ้านไม่กางร่มเขาบอ
อ่า
ค่ะ
กว่าบางคนกางร่มไปก็กลัวคนอื่นจะหาว่าแหม นะ
สำอาง
เกินไปหรือเปล่าแต่ว่า
ค่ะ
อ่า
จริงๆเนี่ยมันสำคัญนะคะกับสุขภาพทั้งสุขภาพกายแล้วก็โรคผิวหนังที่มากับแดดด้วยเหมือนกันเพราะมันหลายโรคจริงๆที่มันมากับภัยจากแดดที่แรงแล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนจัดแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โรคหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมต้องรู้จักไว้นั่นก็คือโรคลมแดด
ค่ะ
โรคฮีทสโตรกนั่นเองนะคะเขาบอก
เป็นโรคเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 2546 ถึงปี 2556 ระยะเวลา 10 ปีเนี่ยมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคลมแดดเนี่ย
ค่ะ
196 รายแล้วนะคะเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะมาจาก
ค่ะ
ภาวะ ขาดความสมดุลในร่างกายก็คือในร่างกายเนี่ยปรับความร้อนไม่ทันนั่นเองแล้วก็ผู้ที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้นะคะก็คือเด็กอายุต่ำกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
5 ขวบแล้วก็ผู้สูงอายุตลอดจนผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะแล้วก็ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะก็ได้ออกมาแนะนำวิธีปฐมพยาบาลสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคลมแดดเมื่อเจอเขาป่วยแล้วก็กำลังเป็นโรคลมแดดอยู่ซึ่งมีอาการชักหน้ามืดเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรติดตามเรื่องราวทั้งหมดจากการรายงานของคุณพรภัทรา พรอภิญญากุลค่ะ
สภาวะที่อากาศร้อนอบอ้าว มีอุณหภูมิสูงประมาณ 38-40 องศาเซลเซียส ในหลายจังหวัดทั่วประเทศ ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆ เป็นตัวช่วยในการป้องกันและบรรเทาความร้อน เช่นการกางร่มเพื่อป้องกันแสงแดด การใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามร่างกาย หรือการเปิดพัดลมเพื่อช่วยระบายอากาศ
แต่เวลาร้อนมากๆมันก็หน้ามืดได้นะเพราะมันร้อนเยอะ สิ่งที่จะแก้ไขได้คือมีพัดลมช่วยกลางแดดป้าไม่ออกอยู่แล้วเพราะเข้ามาแล้วหน้ามันจะมืด ถ้าวัยรุ่นคงไม่เท่าไหร่แต่ป้าอายุ62แล้วป้าไม่เสี่ยงออกเลยนะ อยู่ในนี้เรายังแย่เลย
ผู้อำนวยการสำนักโรคไม่ติดต่อกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าในสภาวะที่อากาศร้อนจัดอาจทำให้เกิดผดผื่นคันตามร่างกาย เป็นตะคริวเดือด มีอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ปวดหัว คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลีย และที่รุนแรงที่สุดคือโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด เป็นภาวะการขาดสมดุลในร่างกาย ไม่สามารถควบคุมระดับความร้อนภายในร่างกายได้ โดยผู้ที่มีอาการปวดศีรษะ ไม่มีเหงื่อแม้อากาศจะร้อน หน้ามืด เพ้อชัก คือสัญญาณของโรคลมแดด หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจเสียชีวิตได้
ถ้าเขาต้องประกอบอาชีพเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงช่วงโดยเฉพาะกลางวันตั้งแต่ 10 โมง 11 โมงขึ้นไปจนถึงบ่าย 3 บ่าย 4 ซึ่งอากาศจะค่อนข้างร้อนมาก ถ้าจำเป็นต้องไปทำงานก็ควรจะกลับเข้ามาพักในที่ร่มเป็นระยะระยะ ควรจะใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆนิดนึง มีลักษณะบางหรือว่าระบายอากาศระบายเหงื่อได้ดี ถ้าทำงานกลางแดดต่างๆเนี่ยก็ควรจะดื่มน้ำให้มากขึ้นเท่าตัวนะครับ แล้วก็ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงหรือว่าต้องปรึกษาแพทย์และรับยาสม่ำเสมอก่อนที่จะไปทำงานกลางแดดกลางแจ้งนะครับ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแนะนำหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากพบผู้ป่วยเป็นโรคลมแดด ให้จับผู้ป่วยนอนในท่าราบ ยกเท้าสูงขึ้นทั้งสองข้างเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมอง คลายชุดและถอดเสื้อผ้าให้เหลือน้อยชิ้น ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบตามซอกคอ ตัว รักแร้ ขาหนีบ หน้าผาก ใช้พัดลมเป่าระบายความร้อน หรือใช้น้ำเย็นราดตัว เพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย และรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
แต่เบื้องต้นที่ประชาชนทำได้เลยก็คือถ้าพบว่าหมดสติโทรเรียก169ก่อนนะคะบอกที่เกิดเหตุบอกอะไรให้ชัดเจนคนไข้เป็นยังไงหายใจอยู่ไหมเพื่อที่หน่วยปฐมพยาบาลหรือหน่วยที่โรงพยาบาลที่ใกล้เคียงเขาจะรีบออกไปช่วยแต่ในส่วนที่เราช่วยได้ก็คือคลายเสื้อผ้าออกให้หลวมนะคะให้เขานอนราบเนาะแล้วก็จับตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งอันนี้กรณียังหายใจอยู่นะคะแล้วก็ช่วยทำให้อากาศถ่ายเทถ้ามีพวกสเปรย์ที่มันเป็นน้ำหรืออะไรที่ทำให้เขาชุ่มชื่นผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาให้ก็จะดี
ผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคลมแดดมี 6 กลุ่ม ได้แก่ผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแดด เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีและผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว อาทิความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ คนอ้วน ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ และผู้ที่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สำนักระบาดวิทยารวบรวมสถิติผู้เสียชีวิตจากโรคลมแดดในช่วงปี 2546 ถึง 2556 มีทั้งหมด 196 ราย เป็นผู้สูงอายุมากที่สุด 16% รองลงมาคือผู้มีอาชีพรับจ้าง ผู้ที่มีโรคประจำตัวและดื่มสุรา ณัฐพล ทองพุทธถ่ายภาพ พรภัทรา พรพิญญกุล TNN 24 รายงาน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆนะคะ ให้พวกเราได้เฝ้าระวังเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติตัวในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ในสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้เผื่อว่าจะใช้กับตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนที่อยู่ใกล้ตัวได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอีก